ยิ้มรอตั้งแต่ก่อน
ลูกขี้
ไม่รู้ ต้องไป ตกลงใครเปื่อยเนี่ย อ้าว
พี่กระชา หายป่วยยังอ่ะ บัง
ตามมา
ลุงบัง
นี่ของเธอติดกันแล้วนี่ฉันก็เตรียม อะไร
เขาผลักกัน
เฮ้ยชิบหายผิดอันเฮ้ยไม่เห็นนะ จนบังอ่ะ ตาบัง
ไม่
เราจะไม่คนอ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ๋อไม่ได้แหละ
อ่าต่อแถวเลยครับขึ้นเลยครับ เตรียมคูปองเลยครับ
เดี๋ยวนะครับพร้อมเตรียมตัวเลยนะครับ เชิญเลยฮะพร้อมแล้วเชิญเลยครับ
รบกวนยืนขึ้นเลยนะคะ
ทั้งหมดเลยใช่ไหมทั้งหมดเลยใช่ไหม
อ้าว
ของหยิบไปเลยนะหรือ เฉพาะที่มอบฮะหยิบไปเลยนะฮะเป็นแถวเลยนะครับเป็นแถวเดินขึ้นไปเลยนะครับ
เฮ้ยขอมั่งดิ ก่อนเลยเออกอดมั่งดีกว่า
เอาอย่างนั้นกัน
จะเอาแบบนั้นน่ะ
ทำยังไงล่ะของนี่จะออกยังไง
อ้าวพี่พานละ ให้ก่อนดีให้ก่อนให้ก่อน
ออกไปเลยไหม
ออกไปเลยไหมแก
ออกไปเลยไหมอ่ะ
เออออกไปสิออกไปสิ
พี่ไม่ออกเหรอคะ
เอาเอาไปไปหมายถึงว่าเราต้องเดินตามเขาไง เราต้องตามเขา